ผ่านแล้วทุกคน ในที่สุดแอลก็ผ่านแล้วนะคะกับ dungeon level 49 วันนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคการลง dungeon ปาร์ตี้เลเวล 49 ให้เพื่อนๆทุกคนฟังกันค่ะ แต่ขอบอกก่อนนะว่า dungeon เนี้ยควรจะมีค่าพลังเฉลี่ยของสมาชิกในปาร์ตี้อะอย่างน้อยๆ น่าจะประมาณ 100,000 CP อยู่นะคะ ซึ่งถ้าหากคุณยังไม่ทราบเทคนิคในการลง dungeon เนี้ย ต่อให้มีค่าพลังถึงก็อาจจะทำให้ไม่ผ่าน dungeon ได้เลยนะ มาดูกันเลย
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เพื่อนๆก็กำลังทยอยเลเวล 49 กันแล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะมี dungeon สุดโหดรอเราอยู่ ดันนี้มันจะได้กล่องสุ่มเฟืองที่เอาไว้ craft ชุดส้มนั่นเอง เน้นนะคะว่ามันสุ่มจะมี 3 แบบค่ะ มีเฟือง magic มี Attack แล้วก็มีเฟือง Defense ค่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วเรามาลงดันกันเลย คลิปนี้ต้องขอขอบคุณท็อปเซิร์ฟทุกท่านที่พาเด็กน้อยอย่างเราลงดันนี้ด้วยนะคะ มาดูวิธีที่เราใช้ในการผ่านดันนี้กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เปิดดันมารีบกด skip cutscene เลยค่ะ เพราะดันนี้เนี่ยมันเริ่มจับเวลาทันทีเลยนะทุกคน มาเร็วเพื่อนๆ โหลดจอกันมาเร็วๆ อันนี้แอลเล่นใน MacBook Pro นะคะ ก็เลยโหลดจอไวสุดในตี้เลย เทคนิคที่ 2 ในตี้ควรมีคนที่ลากมอนมาได้นะคะ เพื่อที่จะลง skill หมู่เลย อย่างในคลิปคุณแฮมเบคอน วิ่งเข้ามารวมมอนเป็นก้อน และจะทำให้ประหยัดเวลาในการเคลียร์มอนมากๆ แต่เน้นนิดนึงนะคะว่าการลากมอนเนี่ยจะลากแค่ในส่วนเฉพาะห้องที่เป็นห้องกลมๆเท่านั้น ในช่วงที่เป็นทางเดินตรงๆ แอลแนะนำว่าให้เดินไปตีมอนไปเลยค่ะ ไม่ควรลากนะคะ เพราะมอนหลุดง่ายมาก 3. ในตี้ควรมีคนมองหลังตลอดว่ามีมอนหลุดไหม แล้วก็คอยเคลียร์มอนที่หลุดให้ค่ะ เพราะบางทีอะอยู่ดีๆมอนก็วาร์ปกลับจุดแรกเกิดซะอย่างนั้น ก็คือจะกด auto ปล่อยให้มันเดินยิงมอนตามเพื่อนๆไป แต่ในขณะเดียวกันก็หมุนกล้องมองหลังไปเรื่อยๆนะคะ อย่างในคลิปนะคะ ตัวแอลเนี่ยก็จะเป็นคนทำหน้าที่นี้ค่ะ อย่าคิดว่าแอลไม่มีประโยชน์นะเพื่อนๆใจเย็น ข้อ 4 นะคะ ควรสังเกตเวลาไว้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วแอลคิดว่าเราควรจะเผื่อเวลาเหลือไว้ตีบอสโดยประมาณ 1 นาทีกว่าๆนะคะ อย่างรอบนี้ปาร์ตี้ของแอลค่อนข้างทำเวลาได้ดีเลยค่ะ มาถึงบอสเร็ว เลยทำให้มีเวลาตีบอสนานอยู่ประมาณ 1 นาที 20 วิเลยค่ะ และเทคนิคที่ 5 เทคนิคที่สำคัญที่สุด ในตี้ควรมีตัวตีไกลอย่างน้อย 1 ตัว ลากบอสวนไปรอบๆเพื่อนในปาร์ตี้ เพื่อให้คนในปาร์ตี้ทำ damage ได้โดยไม่ตุย ดูนะคะ จะเห็นว่าคุณ MD รับบทสำคัญเลยนะคะ จังหวะนี้ skill ไปวิ่งไป จุกไปเรื่อยๆ ทำหน้าที่ได้ดีมากๆค่ะ ส่วนคุณเจนเลอร์กับแอลก็มี skill น้ำแข็งที่ทำให้ slow บอสด้วย คนลากก็จะลากได้สบายขึ้นค่ะ สาเหตุที่ต้องให้สายตีไกลลากบอสวนๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าบอสเกิดถึงตัวคนลากได้เมื่อไหร่ บอสจะลง skill stun แบบทั้ง map ซึ่งจะทำให้เราเสียเวลาในการทำ damage ยืน stun 5 วินาทีเลย อาชีพตีไกลเนี่ยก็จะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่าที่บอสจะถึงตัวแล้วก็ใช้ skill stun ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแอลเลยแนะนำค่ะว่าตัวที่จะเป็นคนลากบอสเนี่ยควรจะเป็นตัวตีไกลมากกว่าค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ช่วยให้เพื่อนๆผ่านดัน 49 กันง่ายขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใกล้จะแสน sub แล้วอ่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ